กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 นะครับ ทางร้านเราขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ขนาดตามป้าย W 36 L 34 นะครับกางเกงตัวนี้นะครับ เป็นป้าย Red Tab R นะทุกคนนะ ป้าย Red Tab R นะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดอีกทีนึง ป้าย Red Tab R รหัส 118 นะครับ เป็นงานประเทศ Vietnam ขนาดวัดจริง L 38 นะครับผม ยาวทั้งตัว 45 ปลายขา 8.5 ป้าย Red Tab R เลขกระดุม 4698 4697 นะครับ โทษทีนะฮะเนี่ยนะฮะสีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับผม ดูสีด้านหน้ากันนะทุกคนนะ สีด้านหน้ากันนะครับเนี่ยนะฮะสวยๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูป้ายประเก็นกันนะฮะ เดี๋ยวให้ดูป้ายประเก็นกันชัดๆเลยนะทุกคนนะ ที่ป้ายประเก็นนะครับ ป้ายประเก็นรุ่น 501 W 36 L 34 นั่นเอง ป้าย Red Tab R นะครับทุกคนนะ ป้าย Red Tab R แล้วก็ งานปลายขานะทุกคนนะ ปลายขา งานปลายขา จะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะทุกคนนะ งานปลายขานะครับ เนี่ยนะฮะ จะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยว เดี๋ยวมาดูป้ายแคร์แล้วก็ต่างๆ ข้างในกันนะฮะทุกคน มาดูที่กระเป๋าก่อนนะฮะ กระเป๋าในด้านซ้ายนะทุกคนนะ จะเป็นรุ่นฉลอง100 ปี สกรีนเพื่อการันตีว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า 100 ปีนะครับทุกคน เนี่ยนะฮะ สกรีนเพื่อการันตีรีวายมีความเป็นมามากกว่า 100 ปี แล้วก็มาดูที่ป้ายแคร์กัน ที่ป้ายแคร์นะครับ บรรทัดแรกนะครับ บรรทัดบนสุดนะฮะ ตรงนี้นะฮะ อาจจะเย็บลึกไปหน่อย Made in Vietnam นะครับทุกคน แล้วก็จะบอกวิธีการเก็บรักษานะครับใบต่อๆมาเช่นกันนะครับ ต่างๆนะฮะ เนี่ยเหมือนกันนะครับ ทุกกับทุกๆตัวนะครับ ทุกคน แล้วก็มาดูที่ป้าย Red Badge ป้าย Red Badge นะครับผม จะมีแถบ Silver Lining นะฮะ หรือแถบสีเงินนะครับ อยู่สองขอบข้างนี้นะทุกคนนะ จะมีแถบสีเงินอยู่ตรงนี้นะครับ การันตีว่าแท้นะทุกคนนะ ป้าย Red Badge นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ขอบคุณครับ